สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของคนที่คุณถอยออกมานะ ประจำพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีพิจิก วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ พลังงานด้านนี้นะคะ เป็นของคุณนะ ชาวส่องนะ ผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว ไม่ว่าคุณจะเป็นธาตุอะไร ถ้าคุณดูคลิปนี้ คุณอยู่ฝั่งนี้เข้าใจตรงกันนะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นพลังงานคนของคุณ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้พลังงานตัวตนของคุณนะคะ รู้สึกเหมือนกำลังรอคอยสถานการณ์นะคะ อาจจะรอคอยความสัมพันธ์ก็ได้ รอคอยให้เขาโทรหา รอคอยให้เขาติดต่อนะคะ ก็ยังไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้แหละ มีความรู้สึกกังวลหรือปวดหัวนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้แหละ ความสัมพันธ์ครั้งนี้แหละนะคะ คนของคุณนะคะ พลังงานของเขาเนี่ย เขารู้สึกเหมือนว่าที่รู้จักกับคุณหรือที่คบกับคุณเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนว่าเขาอะเป็นคนที่มีความสุขนะนะ มีความสุขในความโสดของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้รวมกับแม้กระทั่งเขารู้สึกเหมือนว่าเขาอะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ทรงเสน่ห์นะคะ กินดื่มเที่ยวอะไรแบบนี้อ่ะน่าจะเป็นละเป็นอยู่ในลักษณะเนี้ยในสไตล์เนี้ยนะคะไพ่เก้าถ้วย มันอาจจะขึ้นตัวตนคนของคุณก็คือ ตอนนี้หมอกำลังมองว่ามันอาจจะเข้ากับเทศกาลนะคะ คือ เอ่อเขาอาจจะปาร์ตี้ดื่มกินตอนปีใหม่เนี่ย กินเหล้ากินอะไรอร่อยอร่อยเนี่ยนะ มันก็เลยรู้สึกทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าเออเบิกบานใจนะคะ คล้ายๆสิ่งนี้เหมือนว่าเบิกเบิกเบิกบานใจมีความสุขนะคะ อะไรแบบนี้นะ ตัวคุณนะนะคะ มองเขาอย่างไรนะ คุณอย่าลืมนะ คุณดูดิ ตัวคุณมองเขานะคะ ไพ่จัสติส ไพ่มันเป็นลักษณะของผู้ชายคนนี้นะคะ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เมา แล้วก็ยืน แล้วก็นอนอยู่ตรงนั้น มีผู้คนมองมาที่เขา เห็นไหมคะ คุณบอกว่า เอ่อ คุณมองว่าคนคนนี้นะคะ เขาอะต้องการเป็นจุดสนใจในทุกเรื่องอะนะคะ ในทุกเรื่องอะ ในชีวิตของเขาอะนะคะ หรือว่าคุณมองว่าเอ่อเขาก็ยังเป็นคนนั้นอะนะ ที่เป็นแบบ เป็นคนสำคัญที่สุดของคุณอะ ไม่ว่าคุณจะไปตัดสินว่า เจ้าชู้ หรือว่าดูโปรยเสน่ห์ หรือว่าดูดื่มกินเก่ง ขี้เมา หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ในสไตล์ที่ผู้หญิงชาวธาตุน้ำ คุณอาจจะมองคนของคุณแบบเนี้ยนะ แต่เขาอาจจะมีสิ่งบางสิ่งบางอย่าง เช่น รูปร่างหน้าตาดีนะ ตรงไทป์ตรงเทสของคุณนะคะ อะไรแบบเนี้ยในกลุ่มในกลุ่มอ่ะ คือมันเป็นความภูมิใจที่คุณมีคนคนนี้ในความสัมพันธ์นะ ในลองบอกหมอซิตรงหรือเปล่านะคะ หมอจะแปลตามไพ่เลยนะ ถ้าไม่ได้ตรงพลังงานที่คุณคิดหรือมองคุณหรือคนของคุณน่ะ ไม่ได้เป็นสิ่งนั้นเลยหมอแจนเขาไม่ได้เป็นคนที่กินเหล้าหรอกเขาไม่กินเหล้านะคะผู้ชายคนนี้ของหนูอะไรเขาไม่กินเหล้านะคะ ก็อาจจะพลังงานเนี้ยอาจจะไม่ใช่ของคุณ มันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะคะที่ว่า ผู้ชายไม่กินเหล้าเมายาอะไรเงี้ยมันมีน้อยนะคะ แต่มันไม่ใช่ว่าไม่มีมันก็มีนะคะเพราะหมอจะอ่านตามไพ่ไงคุณดูสิจะไม่ให้หมอบอกว่าเมาได้ไงนะคะ <coughs> มาฝั่งคนของคุณนะคะ ที่กำลังมอง ตอนนี้นะหมอว่าเขามองคุณว่าตอนนี้คุณกำลัง ซีเรียสเรื่องเงิน นะที่เขามองอ่ะ คุณกำลังซีเรียสเรื่องเงิน แล้วก็อาจจะนิ่งหรืออาจจะแบบว่าไม่สนใจไม่สนใจเขาอะ ยื่นคำขาด ทำไมหมอถึงพูดว่ายื่นคำขาด มันมีไพ่ที่บ่งบอกถึง การร้องขอนะคะ การขอร้องความช่วยเหลือหรือปัญหาของเขา นะ เขาก็ลองมองคุณว่านะ ไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการที่คุณ นิ่งเฉยอยู่ในที่ในพื้นที่ใน safe zone ของตัวเอง แล้วก็จะไม่ใจดีอ่ะจะไม่แก้ปัญหาให้เขานะเข้าใจนะคะ สมมุติว่าผู้หญิงชาวธาตุน้ำนะคะหรือผู้ชายก็แล้วแต่ชาวธาตุน้ำคุณเคยช่วยเหลือหรือ support เงินนะหมอขอพูดเงินเลยแล้วกัน ปัญหาของเขาเนี่ยมาเป็นปัญหาของคุณอ่ะคุณ จะใจแข็งไม่เคลียร์ปัญหาให้เขาถ้าเขาจะขอเงินถ้าเขาไม่มีตังค์สมมติมันมีพลังงานของไพ่ว่าคนคนนี้ กำลังโทรหาคุณจะมาหาคุณหรือมากินแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยและคุณอาจจะต้องให้เงินหรือจะต้องจ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะเพราะไพ่ฝั่งเขาขึ้นเจ็ดเหรียญ ฝั่งคุณขึ้นนะแปดไม้เท้านะคือเคลียร์ให้อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้เมื่อก่อนคุณอาจจะทำสิ่งนั้น อ่าสมมุติว่าเขามีปัญหาเรื่องเงินคุณก็ support โอนไวโอนให้ใช้อะไรเงี้ยโอนจ่ายหรือกินเหล้าเมาคุณก็ไปจ่ายคุณก็ไปเคลียร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหมอเห็นพลังงานสิ่งเนี้ย ทีนี้ตอนนี้ตัวคุณที่ถอยออกมาเนี่ยบางทีบางคนนะถ้าไม่สามารถเลิกกับคนคนนี้ด้วยได้อะนะด้วยอะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวคุณพยายามจะชัดเจนหรือบอกกับเขาว่าฉันจะไม่ให้เงินของฉันไปจ่ายไปเคลียร์ปัญหาที่เธอสร้างไว้แล้วนะ ให้รับรู้ตามนี้ตรงกัน นะคะ แล้วก็มันมีพลังงานของ เอ่อบางคนนะคะถ้าคนคนนี้โทรหาคุณแล้วคุณรับสายหรือว่าเขาจะมาหรือมาหาหรือแม้กระทั่งจะยืมเงินคุณไปเคลียร์ไปจ่ายอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นปัญหาของเขา คุณก็จะบอกเขาว่าไม่ให้ไม่ได้ฉันก็ไม่มีคือคุณจะหยุดนะจะหยุดช่วยเหลือจะหยุดจ่ายจะหยุดดูแลปัญหาที่ตัวเขาอ่ะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินก็ได้นะปัญหาในชีวิตของเขาที่ทำให้คุณน่ะจะต้องคอยไปเคลียร์ให้อ่ะไปพูดสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำหรืออะไรแล้วแต่ แต่หมอเล็งเห็นว่ามันน่าจะเป็นเงินมากกว่า เพราะสิ่งนี้เห็นไหมคะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคืออะไรคุณความสัมพันธ์ของเราสองคนไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณมีประโยชน์นะให้เขาเก็บใช้สอยใช่หรือเปล่านะคะคุณดูสิไม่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 ให้หมอแปลสิ่งนั้นได้ไงอะ เห็นไหมคะเจ็ดเหรียญเนี่ยฉันคบกับเธอเธอมีประโยชน์นะในความสัมพันธ์ <laughs> ถ้าพูดถ้าพูดในลักษณะเหมือนว่า เอ่อคบคุณนี่แบบ ต้องหยิบต้องหยิบยืมเงินได้อะต้องใช้เงินได้อะต้องมีประโยชน์กับเขาอะนะคะ สมมติเขาหมดเงินคุณต้อง support เขาได้เนี่ยนะคะคนเนี้ยที่คบกับคุณนะคะผู้ชายคนเนี้ยลองดูซิว่าตรงไหมสิ่งที่หมอทายไปนะคะหมอไม่รู้นะว่า มันเป็นสิ่งนั้นหรือเปล่า เอ่อ ความรู้สึกของคุณนะคะตอนเนี้ย สมมุติว่าคุณรู้สึกว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นแค่แบบ ไม่สามารถที่จะให้ฉันภูมิใจได้เลยอะ ฉันไม่สามารถโชว์สังคมรอบนอกได้เลยอะว่าตัวฉันอะมีความสุขเว้ยเวลาที่ฉันมาเริ่มความสัมพันธ์กับคนคนนี้ถึงแม้อาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีหรืออะไรแล้วแต่ คุณบอกว่า มันมีแต่ความรู้สึกแบบ ไม่น่าจะเป็นไปได้อะสมมุติว่าถ้ากำลังจะขยับความสัมพันธ์หรือเก็บเงินแต่งงานคุณคิดว่าสิ่งนั้นมันไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนความรู้สึกของคุณเหมือนแบบ ตัดใจไปแล้วแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะตัดสินไปแล้วว่าคนเนี้ยไม่น่าจะทำให้ความสัมพันธ์นะมัน work คือคือเขาเรียกว่าการคบกันที่จะนำไปสู่สิ่งที่ดีสนับสนุนเกื้อกูลเช่นสร้างความร่ำรวยไปด้วยกันทำงานหาเงินประสบความสำเร็จไปด้วยกันมันน่าจะมองไม่เห็นลู่ทางอ่ะนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะ แปลว่ามีใครบางคนที่เคยหายหรือคุณห่างหรือถอยออกมาเขาโทรหาคุณนะคะโทรหาคุณง้อคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณตัดสินใจว่าไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะกลับมาเริ่มถ้าสมมุติว่าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคนเนี้ยมาเที่ยวมากินมาดื่มอะไรกับคุณแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นแค่แป๊บเดียวหรือชั่วคราวในความรู้สึกของคุณ เหมือนว่าเออผู้ชายคนหนึ่งเคยมาทำสิ่งนี้กับเราก็อยากมาและเราก็เป็นคนใจดีนะคะ เออสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะจากที่เคยเป็นจากที่เคยเป็นแบบนั้นก็จะเป็นแบบนั้นแล้ว พอ เอ่อหมดเวลาช่วงวันหยุดหรืออะไรแล้วแต่เขาก็กลับไปนะคะสิ่งเนี้ยเหมือนว่าเป็นความสุขได้ชั่วคราว แล้วก็ไป แต่มองไม่เห็นถึงความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาหรือว่าเขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่ามันไม่ต้องวิตกกังวลเนี่ยดูสิคุณเห็นความรู้สึกคุณไหมห้าถ้วยกับเดอะมูนเนี่ย ความกลัวความเศร้า ความเศร้าความเสียใจ ความกังวล ความที่ไม่สามารถสมดุลพลังงานตัวเองได้อะมีแต่เรื่องที่วิตกกังวล เพราะไพ่คุณเป็น Hanged Man นะคะ วันนี้ชาวธาตุน้ำ Hanged Man คือเราปวดหัวนะ ความสัมพันธ์เนี้ยเรา stuck เรา stuck คือเราหยุดชะงักกลางยางเหนียวหรือกาวเหนียวครั้งนี้คือหนึ่งเราใจอ่อน ถ้าสมมติเรามีความสัมพันธ์กับเขาที่แบบลึกซึ้งไปแล้ว คนเนี้ยเวลาเมาโทรหาเราหรืออยากจะมานอนกับเราก็มา บางคนมีพลังงานนี้ด้วยหมอขออนุญาตพูดสิ่งนี้ มันอาจจะมีสักสองสามเปอร์เซ็นถ้ามันไม่ใช่พลังงานนี้ก็คือข้ามไปนะคะความสัมพันธ์เนี้ยหมอเห็นว่าเหมือนเขาเอาเปรียบคุณมากเลยอะและบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ผูกมัดไม่ให้สถานะนะคะหรืออายุหรือวัยเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่คนเนี้ยนะคะไม่ให้สถานะ แล้วก็คิดว่าตัวเองอะจะต้องได้รับความสนใจ คุณอย่าลืมนะ Justice กับ Six of Wands อะสิ่งที่คุณมองเขาก็คือ เขาจะต้องเป็นคนที่ได้รับการโฟกัสมาที่เขาอะนึกออกไหมคะ ถ้าคบกับคุณคุณต้องดูแลเขาต้องโฟกัสมาที่เขาเพราะเขาคิดว่าเขามีดี อาจจะเป็นรูปร่างหน้าตา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาคิดว่าเขามีดีที่คุณอาจจะไม่สามารถเอาชนะความรู้สึกที่คุณยังต้องการเขาอยู่ เหมือนว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะโทรหาเมื่อไหร่ก็ได้นะคุณก็ say yes เนี่ยมันเป็นสิ่งนี้เลยอะหมอเห็นหมอเห็นความเหนือ ความเหนือกว่าของความสัมพันธ์ เวลาที่เรามีความสัมพันธ์นะคะ มันจะมีการต่อรองหรือต่อต่อเอ่อต่อคานกับอำนาจในความสัมพันธ์นะคะ นึกออกใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนอำนาจของความสัมพันธ์ เช่น เราไม่ได้ยอมที่จะทำตาม ถ้าเราไม่โอเค ไม่ happy ไม่มีความสุข แสดงว่าคุณก็ต้องมีความสุขบางสิ่งบางอย่างที่คนนี้ให้คุณ และคุณก็ชอบสิ่งนั้น และเราจะต้องเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนี่ยในการต่อรองอำนาจความสัมพันธ์เป็นสิ่งเนี้ยมันเป็นการแลกเปลี่ยน ถ้าคุณอยากจะคบเขาหรือว่าให้สถานการณ์แค่นี้คุณก็ต้องยอมรับ และมันเป็นสถานการณ์เหมือนเราอะก็ใจอ่อนทุกรอบเนี่ยนะทำไมหมอถึงแปลไพ่แบบเนี้ยดูดิใจอ่อนทุกรอบที่เขาโทรหา หรือส่งข้อความหรือขอความช่วยเหลือ เพราะว่าเนี่ยเด็กถือไม้เนี่ยเห็นไหมคะหายไปแล้วรอก็พอติดต่อกลับมาเราก็ใจอ่อนช่วยเหลือ หรือเราก็ใจอ่อนให้เขามาหาอะไรสิ่งเนี้ยนะคะไพ่มันบอกแบบเนี้ย ความรู้สึกตัวเขานะ เขาบอกว่าตัวคุณอะไม่ได้อยากไปต่อแล้ว อาจจะไม่ได้หลงไหลเคซี่เขาเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย ความรู้สึกของเขาเห็นไหมคะ Death เนี่ย ที่มองต่อคุณ Death นี่คือการจบสิ้นนะ หรือการพูดเรื่องเก่าอีกแล้ว คุณก็พูดเรื่องเก่าอ่ะ ถ้าเจอเขาอ่ะ คุณก็อาจจะบอกไม่ปรับปรุงตัวเป็นแบบนี้อีกอะไรเงี้ย อาจจะมีการพูดหรืออาการบ่นอ่ะ ถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมานานแต่มันไม่เป็นอะไรที่ดีขึ้นเลยอ่ะนะคะ ไม่เป็นโรคเป็นภัยเลยอ่ะ แต่ก็แบบ เอ่อทำอะไรไม่ได้มันอึดอัด นะคะ เขากำลังรู้สึกกังวลใจว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนไป เช่น กำลังจะจัดการกับ ตัวปัญหา <laughs> นะตัวปัญหา คนของคุณเป็นตัวปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณกำลังมองสิ่งเนี้ยว่า ฉันจะต้องเปลี่ยนวิธีการนะคะ เขาต้องมองอยู่แล้วแหละ ไม่เปลี่ยนเนี่ย อันนี้เห็นไหมคะ คุณกำลังจะเปลี่ยนไป อนาคตอะไม่แน่นอน บางคนนะคะ คนนี้โทรมาคุณไม่ให้ คุณใจแข็งแล้วไม่ให้มาเจอ และบางกรณีก็คือคุณมาอยู่ปฏิสัมพันธ์กันนั่นแหละ ช่วงปีใหม่อะไรเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็สร้างปัญหาเรื่องเงินนะ คุณก็อึดอัด แต่คุณก็กำลังคิดว่ากำลังจะอยากเอาอันเนี้ย คนเนี้ยตัดออกไปจากชีวิตสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่บางทีก็อาจจะยังทำไม่ได้ เพราะว่าไพ่แฮงแมนคือการชะลอหรือว่าเออให้โอกาสอีกสักครั้งหนึ่ง หรือเราก็แบบรักเขามากอ่ะ เออก็ใจอ่อนอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ ด้วยความผูกพันทางกายหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ ทีนี้เรา จะมาถามว่าเออหมอ แล้วแนวโน้มในอนาคตมันจะไปยังไง นะคะ หรือว่าเออถ้าเขากับ สมมติถ้าหนูใจอ่อนให้เขามาเจอคนที่ไม่ให้เจอหรือคนที่ไม่ได้ให้ตังค์เนี่ย เขาอะจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไหมจะทำสิ่งที่ดีกว่านี้มีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าเราแบบไม่ได้ support เงินเขายังไม่ได้ได้กับเราเราแค่เป็นคนร่วมงานนะคะและเราก็รอที่จะเจอกันหรือร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เออความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีขึ้นไหมล่ะหมอถ้ามาเริ่มคุยอ่ะสมมติอย่างเช่นแค่คนนี้ยังไม่ได้มีอะไรกับเรานะแบบก็ติดต่องานหรือก็คุยงานหรือกลับมาเจอกันร่วมงานอะไรเงี้ย มันมีสิทธิ์ที่จะกลับมาแล้วเป็นไปได้ไหมหนูก็กำลังรู้สึกสงสัย แล้วกำลังรู้สึกเหมือนว่ามีความ มีความไม่สบายใจอ่ะกับไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเอายังไงดีไปต่อแล้วพอแค่นี้ดีหมออะไรเงี้ยนะคะ คือหมอจะตอบไม่ได้นะเพราะว่าแต่ละคนมันตัดสินใจไม่เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งเราเป็นการดูดวงรวมนะคะ ยังไม่ได้ปรึกษาดวงส่วนตัวอันนั้นถ้าคุณคิดว่ามันมี energy ที่ ไว้วางใจที่อยากให้หมอแจนะ ปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์เป็นแบบส่วนตัว กรณีที่คนของคุณโดยเฉพาะแล้วก็ตัวคุณเนี่ยนะคะให้คำแนะนำเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือว่าควรทำสิ่งใดอะไรยังไงอันนั้นคือให้แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยคุณดูโปรโมชั่นราคาและกันเนาะใต้คอมเมนต์หรือใต้ description คลิปนี้สำหรับสมาชิกช่องจะได้รับชมก่อนนะแต่ทีนี้ ถ้าเราอยากจะสมัครสมาชิกช่องก็หกสิบห้าบาทเราก็จะทำคลิปที่ไม่ได้เอามาให้สำหรับเปิดสาธารณะนะคะว่าถ้าเรากลับมาเจอกันเป็นยังไงอะไรยังไงธาตุน้ำคุณต้องไปดูในสำหรับสมาชิกนะคะ ถ้าสมมติว่าโอเคหกสิบห้าบาทเราก็ดูคลิปวิดีโอก่อนใครแล้วก็ถ้าเขาและเรากลับมาเจอกันความสัมพันธ์จะไปต่ออย่างไรนะคะนึกออกไหมในอนาคตน่ะคุณน่ะ ชาวธาตุน้ำนะอันนั้นก็คือเป็นแบบรวมเหมือนกันแต่สำหรับสมัครสมัครสมาชิกหน้าช่องนะคะ แต่ถ้าจะดูดวงส่วนตัวก็คือ ดูราคาว่าเราจะเอาเท่าไหร่โปรโมชั่นไหนเก้าร้อยเก้าสิบ สามสิบนาทีหรือว่าโปรโมชั่น สองพัน ก็ดูพื้นดวงของคุณไปด้วยเลยนะถ้าโปรโมชั่น สองพัน ก็คือ เราจะดูแบบโหราศาสตร์นะคะโหราศาสตร์ไทยว่า คู่ของคุณเป็นแบบไหนพื้นดวงคุณความรักดีไหมนะทำงานอะไรถึงรวยนะคะมันจะบอกให้หมดเราจะบอกทั้งชีวิตเลย นะเวลาคุณมีความสัมพันธ์คุณเป็นแบบไหนอะไรยังไงและความสัมพันธ์ที่กำลังมีอยู่แล้วก็จะใช้ไพ่ทาโร่ดูไปถึงอนาคตของคุณด้วยนะคะเหมือนเราเปิดพื้นดวงชีวิตเราได้รู้ไว้เลยว่า เราสามารถมีแฟนต่างชาติหรือเปล่าดีหรือเปล่านะหรือเอ๊ะเรามีแฟนคนไทยทุกครั้งไม่ดีเลยหรือว่าเราจะต้องมีแฟนต่างชาติหรือว่าเอ๊ะเราจะไม่ใช่แฟนต่างชาติหรือยังไงสไตล์แฟนของเรามีแนวโน้มแม่จะเจอปีไหนอะนะที่คนที่ใช่ดวงเราเปิดหรือยังเพราะเวลาถ้าดวงไม่เปิดนะคะคุยเป็นร้อยคนแม่ก็ไม่ใช่สักร้อยอ่ะทั้งร้อยก็ไม่ดีสักร้อยเอาจริงๆนะคะอันนี้หมอจะบอกให้ฟังถ้าดวงดีดวงเปิด หรือทำอะไรแล้วรวยเนี่ยเพื่อนพื้นดวงหนูหนูทำงานมาเยอะสิ่งมากหมอแม่งไม่รวยสักทีไม่ได้มีเงินล้านสักทีอยากจะรู้ไหมว่าเออเนี่ย อะไรที่มันตรงกับพื้นดวงเราและเราสบายและเราก็ได้เงินล้านได้อย่างนี้นะคะ จะได้ถูกโฉลกกับเรา มันไม่ใช่ว่าแม่งทำงานตลอดแล้วก็ได้เงินนิดหน่อยไม่ใช่ค่ะมันมีคนที่สามารถเข้ากับพื้นดวงแล้วมันสบายทำงานสบายแล้วได้ตังค์นะคะคุณต้องคุณต้องเชื่อสิ่งนี้ว่ามันมีได้ อ่าถ้าคุณเชื่อว่าเออไปเนี่ยดวงคุณมันมาทางนี้ถ้าคุณทำไม่ถูกกับดวงอ่ะเขาบอกอยู่ ผิดที่นะคะเหมือนมีผัวอยู่ผิดที่สิบปีนะผัวก็ไม่เลี้ยงอยู่ผิดที่สิบปีบริษัทแม่งก็ไม่รวย เนี่ยค่ะจะบอกให้ฟัง นะคะ <laughs> นะอันนี้นะพอเราพูดเรื่องความรักเราจะขายโปรโมชั่นสักนิดหนึ่งนะอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะชาวธาตุน้ำนะคะ เอาละค่ะหวังว่าจะเข้าใจนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ของคนที่พร้อมโอนนะคะส่งสลิปเสร็จแล้วเราก็จะบอกคิววันที่คุณว่างกับหมอตรงกันนะคะ ลูกดวงที่ต่างประเทศก็เอาเวลาเมืองไทยเป็นสำคัญนะคะเพื่อนๆชาวคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะนะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ